สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยชัดๆกับผมชัดปันทิติเวชรายการที่นำท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทย ด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยกับทางผู้บริหารของบริษัทสุเดียนนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากดรสุรินทร์โซนี่นะครับ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานกลยุทธ์และพัฒนาธุรกิจของบริษัท อินเด็กซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล กรุ๊ป จำกัดมหาชนหรือ IND นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ดรสุรินทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้เราได้มีโอกาสมาพบเจอกันนะครับ ก็วันนี้อยากให้ทางดรเนี่ยช่วยอัปเดตนะครับ เรื่องราวของ Index หน่อยครับ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้เล่าเกริ่นนิดนึงครับว่าตอนนี้ ธุรกิจของ Index เราเราทำอะไรอยู่ครับ
ครับก็จริงๆแล้วคอหลักๆของบริษัทเนี่ยก็คือเราจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอ่าศึกษานะฮะแล้วก็ออกแบบคุมงานแล้วก็ออกแบบพร้อมก่อสร้างอะนะครับผมอันนี้เป็น core business ของเราที่เรามีความเชี่ยวชาญอยู่อะครับผม
อืม ครับผมอ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวลักษณะของ business ของเรานะครับ
ครับ
ทีนี้ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเปิดปีมาก็ผ่านไตรมาสแรกไปแล้วนะครับ อาจจะต้องมาอัปเดตกันนิดหนึ่งว่า
ครับ
กลยุทธ์ของ Index เองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะเป็นอย่างไรครับหลังจากนี้ต่อไปครับ
ครับอย่างที่ผมแจ้งไปว่า core business เรามีอยู่ สี่ ตัวที่เพิ่งเพิ่งกล่าวไปนะฮะคือจริงๆแล้วตัวลักษณะธุรกิจในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยสิ่งที่เราวางกลยุทธ์ไว้เนี่ยเราวางไว้อยู่ สอง ทางก็คือการเพิ่มรายได้และก็การลดค่าใช้จ่าย ในส่วนของการเพิ่มรายได้เนี่ยคือเราก็ยังมีการมุ่งเน้นไปในงานที่มี margin ที่ค่อนข้างสูงใน core business ของเราอะนะครับโดยส่วนมากเราจะไปงานที่เรามีประสบการณ์การทำงานที่ที่เราทำมาในหลายในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาพร้อมกับมีผลงานในการการันตีผล
อืม
ลักษณะของธุรกิจของเรานะฮะซึ่งเราก็จะมีการเข้าไปร่วมประมูลเกี่ยวกับงานที่ที่ทางภาครัฐนะฮะมีการออกมาเพื่อที่จะให้มีการแข่งขันในการประมูล ส่วนในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะมีการควบคุมต้นทุนที่เราใช้ในการก่อสร้างและก็การผลิตสินค้าของเราเนื่องทำให้เรามี margin ที่สูงขึ้นครับผม
อืมอ๋ออันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หลักๆนะครับ
ครับ
ถ้ามองแบบนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์ต่างๆเองก็ดีภาวะเศรษฐกิจเองที่กลับมาฟื้นตัวว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของการก่อสร้างเองก็ดีรวมถึงการเดินหน้าของของภาครัฐที่มีโครงการต่างๆออกมาเนี่ยตัวของ Index เราได้รับอานิสงส์มากน้อยแค่ไหนครับตัวนี้
ครับ ครับเราเราค่อนข้างจะได้รับผลผลดีกับเรื่องเรื่องอ่าเกี่ยวกับนโยบายของภาครัฐนะฮะโดยเฉพาะอ่างานที่เป็นงานเกี่ยวกับด้านสาธารณูปโภคที่ภาครัฐจะลงทุนเป็น
อืม
government expense นะฮะคือลักษณะพวกนี้เนี่ยงานแบบนี้มันจะเข้าเข้าทาง Index ตรงที่ว่าทั้งในส่วนของการคุมงานนะฮะหรือการออกแบบพร้อมก่อสร้างเนี่ยคือ
อืม
Index สามารถเข้าไป play ในในธุรกิจในลักษณะงานที่ภาครัฐออกมาได้เกือบทุกอัน เนื่องจาก
อืม
นโยบายของภาครัฐเนี่ยในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเน้นหลักไปที่สาธารณูปโภคนะครับกับการจ้างงานซึ่งมันมันเข้าเข้าแก๊ปเข้า core business ของเราหมดเลยครับผม
อืมอ๋อนี่เท่ากับว่าเราได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆเลยนะครับ
ครับ
ครับเอ่อแล้วปัจจุบันนี้เรามีการเข้าไปประมูลงานใหม่ๆไหมครับแล้วก็เอ่อประมาณสักกี่โครงการแล้วก็ความคืบหน้าไป เอ่อถึงไหนบ้างครับ
ครับคืองานหลักๆตอนนี้เราที่มีเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีสนามบินบึงกาฬนะครับ
อืม
มีสนามบินสตูลนะฮะแล้วก็มีงานถนนเชื่อมต่อแยกมอเตอร์เวย์อุตภเปาไอ้ตัวเนี้ยคือเราเข้าไปเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วแต่มันจะมีงานอีกลักษณะหนึ่งที่ตอนนี้อินเด็กซ์กำลังทำการศึกษาและพยายามจะเข้ามามีส่วนร่วมก็คืองานลักษณะ
อืม อืม
อี พี ซี ไอ คือส่วนของอี
อืม
พี ซี เนี่ยเป็นงานที่เราทราบดีอยู่แล้วว่าในตลาดคืองานก่อสร้าง
นะครับอืม
แต่มี I เพิ่มขึ้นมาคือ investment นะครับคือเป็นลักษณะธุรกิจใหม่ที่ตอนนี้ Index กำลังทำทำการศึกษาร่วมกับภาครัฐอยู่ว่าเราจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในงานลักษณะอย่างนี้ได้อย่างไรและมี
อืม อืม
margin ที่จะสามารถทำให้บริษัทเนี่ยมีกำไรมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
อืมอันนี้เราเราเราศึกษากับกับภาครัฐถูกต้องไหมครับอันนี้
คือจริงๆแล้วใช้คำว่าเราเป็นคนศึกษาแล้วนำเสนอภาครัฐต้องใช้คำนี้ดีกว่าครับ
อืม อ๋ออืมอืมอ๋อโอเคอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นงานใหม่เนาะเดี๋ยวน่าจะมีความคืบหน้านะครับตรงนี้
ครับ ครับ
อ่าแล้วปัจจุบันนี้งานในมือเราหรือ backlog เนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ครับแล้วก็ปีนี้จะรับรู้ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือณหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก backlog เรามีประมาณ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านนะฮะ
อืม
ซึ่งปีนี้เราจะรับรู้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อันนี้อยากให้ดรสุรินทร์ช่วยพูดถึงในเรื่องของเป้าหมายของ Index เราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้หน่อยครับในแง่ของรายได้เนี่ยจะเติบโตประมาณสักเท่าไหร่แล้วก็การเติบโตนี้เนี่ยมาจากอะไรครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับคือเรามองการเติบโตของบริษัทเราที่อยู่อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
ตัวเลขตัวนี้เรามีที่มาอย่างนี้ครับคือเรามองว่าด้วยนโยบายของภาครัฐที่มีการลงทุนในสาธารณูปโภคนะฮะรวมทั้งการจ้างงานเนี่ยหลายๆโครงการแล้วก็นโยบายเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าทางบริษัท
อืม
Index ที่จะสามารถเข้าไปร่วมประมูลและมีส่วนร่วม เราค่อนข้างมั่นใจฮะด้วยประสบการณ์งานที่เรามีมาตลอด
อืม
สี่สิบ ปีเนี่ยและด้วยผลงานในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยรวมทั้ง margin ของธุรกิจเนี่ยเรามั่นใจว่าจะทำให้บริษัทเติบโตในปีนี้ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมอันนี้ยังยังไม่รวมถ้าเกิดเรามีโอกาสในธุรกิจใหม่ๆด้วยเนาะอันนี้
ถูกต้องครับ
ทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าถ้าในมุมมองของดรสุรินทร์เองเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยธุรกิจในในหมวดของอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มยังไงฮะมันกลับมาเป็นขาขึ้นหรือยังฮะตอนนี้แบบมันมาเต็มที่หรือยังหรือว่ายังมีโอกาสที่จะไปได้อีก
จริงๆแล้วคือต้องยอมรับนะฮะ government spending เนี่ยมันเป็นตัวหลักๆคือการก่อสร้างเลย เพราะมันเป็นการสร้างงานผ่านสาธารณูปโภคอะฮะผมว่าธุรกิจก่อสร้างในปีนี้น่าจะเป็นขาขึ้นนะฮะ
อืม อืม อืมอ๋อน่ายังเป็นขาขึ้นอยู่แล้วยังยังต่อไปไหมปีหน้าหรือต่อไปก็หรือแม้กระทั่งรอรัฐบาลใหม่เข้ามาก็ก็ยังคงต้อง
ครับ
spend ตัวนี้ต่อ
จริงๆแล้วเราต้องยอมรับว่าทุกรัฐบาลเนี่ยใช้ government spending หมด แล้วการบูสต์เศรษฐกิจผ่านการจ้างงานและการสร้างสาธารณูปโภคนี่เป็นนโยบายหลักของแทบจะทุกรัฐบาล
อืม
ผมมองว่ายังไงไปได้แน่นอนฮะไปได้ต่อยาวๆเลยครับ
อืม อืมอืมแล้วอย่างนี้ต้องบอกว่าโอเคละเรื่องของธุรกิจก็ก็น่าจะเติบโตตามภาวะอุตสาหกรรมไปได้เรามีการอย่างเมื่อกี้ที่ดรพูดถึงไอ้ตัว
ครับ
อี พี ซี ไอ นั่นนะตัวหนึ่งแล้วเรายังมีแผนในธุรกิจอื่นๆไหมครับที่เรามีการศึกษาหรือว่าเพื่อที่จะต่อยอดจากธุรกิจเดิมอะครับ
มีครับ คืออย่างนี้ฮะ แต่มันอยู่ในขั้นของการศึกษาอยู่คือเรามองว่าการทำ
ครับ
trading เนี่ย คือการซื้อมาขายไปเนี่ยมันค่อนข้างเร็วมากกว่าการรับรู้รายได้ทางการก่อสร้าง
อืม อืม
ซึ่งเราก็มองเข้าไปศึกษาในธุรกิจที่เป็นการ
อืม
trading ในลักษณะธุรกิจที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับธุรกิจเดิมที่เราทำอยู่แล้ว
อืม
เนื่องจากเรายังมีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจในตัวสินค้าอย่างนั้นได้เป็นอย่างดี รวมทั้งการมี partner นะครับที่เป็นผู้ขายสินค้ารวมทั้ง
อืม
partner ในต่างประเทศที่มีการนำเข้าสินค้าลักษณะแบบนี้เนี่ยเรามีการพูดคุยกับทาง
อืม
partner เราว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เราจะนำมาผลิตในประเทศไทยนะครับแล้วขอให้ทาง
อืม
Index เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่าย รวมทั้ง
อืม
อาอาจจะเป็นลักษณะขายให้กับคู่ค้ากับคู่แข่งนะครับนอกจาก Index จะนำมาใช้เองแล้วนะครับซึ่งตัวนี้มันจะกลายเป็นธุรกิจซื้อขายซื้อมาขายไปเป็นลักษณะ
อืม
trading ซึ่งก็จะรับรู้รายได้ได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็มี margin ที่ดีครับ
อืม อืมอันนี้ก็ก็อยู่อยู่ระหว่างกระบวนการศึกษาถ้า
ถูกต้องครับ
อันนี้เรามีการตั้งไหมครับว่าประมาณสักช่วงไหนน่าจะเห็นเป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 ็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาครับ
คือจริงๆแล้วปีปีที่แล้วเราเริ่มศึกษามาแล้วนะครับเราเริ่มศึกษามาตั้งแต่มีโควิดเลยเนื่องจากตอนโควิดเนี่ยมันมันเป็นการหยุดรับรู้รายได้ของทางการก่อสร้างค่อนข้างชัดเจน
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยยังไปได้อยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
คือแต่สิ่งที่มันทำให้ตอนนี้เรายังให้ไทม์ไลน์ที่ชัดเจนไม่ได้เนื่องจากเรายังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกับทางคู่ค้าอยู่ว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในลักษณะว่าเราอาจจะเป็นแค่ตัวแทนหรือเป็นในลักษณะของผู้ผลิตเลยซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งเนื่องจากทางเจ้าของสินค้าที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยู่ในขั้นตอนการศึกษาเช่นกันว่าเขาจะคุ้มไหมที่จะมาลงทุนในประเทศไทยมันคุ้มค่าทางภาษีไหมหรือ
อืม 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 อืม
การส่งสินค้าลักษณะแบบนี้เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีค่าภาษีที่คุ้มค่าต่อการขายต่อหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับดังนั้นคือ
อืม
ถึงแม้ทางเราจะพร้อมแต่ก็ต้องรอคู่ค้าอยู่ดีดังนั้นคือไทม์ไลน์นี้เรามองว่า ไม่น่าเกินปลายปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยน่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
อืมอืมอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับเรื่องราวเหล่านี้ก็ถือว่าน่าน่าจะเป็นอีกอีกตัวที่จะเข้ามาเสริมนะครับความแข็งแกร่งเพราะทุกวันต้องยอมรับว่าธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยมันมันบางทีมันต้องกระจายความเสี่ยงอะเนาะเพราะหลายๆเราเห็นแล้วในในช่วงที่ผ่านมาทีนี้สุดท้ายอยากให้ทางดรสุรินทร์เนี่ยฝากถึงท่านผู้ฟังหรือนักลงทุนหรือแม้กระทั่งผู้ถือหุ้นของ
ครับผม ครับ ถูกต้องครับ ครับ
Index เองเนี่ยในเรื่องความเชื่อมั่นในตัวของ Index นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นหรืออะไรก็เชิญครับ
ครับคืออย่างนี้ครับบริษัทเราเนี่ยเปิดมา สี่สิบ ปีนะฮะเรามีความเชี่ยวชาญประสบการณ์และบุคลากรที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะฮะมีความเชี่ยวชาญมีระบบการจัดการที่ค่อนข้างดีนะฮะเรามีการสร้างสัมพันธมิตรที่ดีกับลูกค้าของเราทั้งเก่าและก็ใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับมีการสร้างเครือข่ายที่มั่นคงนะฮะเราเป็นองค์กรที่มีการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาด้านนวัตกรรมเรื่องของการ
อืม
disrupt เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ทางบริษัทไม่ค่อยได้กลัวเท่าไหร่ดังนั้นคืออยากจะฝากนักลงทุนนะฮะให้ติดตาม
อืม
Index ว่าเรามีการพัฒนาทั้งธุรกิจเก่าและธุรกิจใหม่ออกไปในรูปแบบเช่นไรนะครับยังไงฝากด้วยครับ
ครับผมอ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นนะครับที่เรามาคุยกันนะครับในตัวของบริษัท
ครับ
Index นะครับว่าธุรกิจเราจะมีการเติบโตเป็นอย่างไรถ้ามีความคืบหน้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานต่างๆหรือว่าการผลิตธุรกิจใหม่ๆก็ตามเนี่ยถ้าเกิดมีเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องเรียนเชิญทางดรสุรินทร์เนี่ยมาพูดคุยมาอัปเดตในรายการกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ครับด้วยความยินดีเลยครับ
ครับผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณดรสุรินทร์โซนี่อย่างสูงเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ